สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวม็อบสิมาอัปเดตนะครับ แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่บ่าวม็อบได้ปลูกไปนะครับ พี่น้องตอนนี้งามแล้วนะครับ พี่น้อง ตัดไปเครื่องนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพากันไปเบิ้งนะครับพี่น้องที่พาไปอัปเดตให้เบิ้งนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ พี่น้อง อัตราการเกิดนะครับ วิธีการปลูกของบ่าวม็อบนะครับ ใส่วิธีใดนะครับ พี่น้องไปนะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ผม ไปนะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่คือ เง่านะพี่น้องเง่าแล้วนะครับ หนานะครับ นี่นะครับ กะสิมีหญ้าปนแด้นะพี่น้องนี่ดอกหญ้าปนแด้นะครับ แต่กะ บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าบ่าวม็อบบ่ได้ อัดขายที่ว่าคัดเป็นเกรดนะครับ พี่น้องก็คือเกิดขึ้นมาก็ตัดให้ควายกินคือเก่านะครับ แต่ว่าสังเกตได้ว่า นี่นะครับพี่น้องที่ตัดไปนะครับ แตกขึ้นมางามกว่าเก่านะครับ พี่น้อง แห้งตัดแห้งแตกนะครับแห้งตัดแห้งงามนะครับนี่ อันนี้ตัดเที่ยแรกนะครับ นี่พี่น้อง แทบสิบ่มีหญ้าอื่นขึ้นแซมเลยนะครับ นี่นะพี่น้องฝั่งนี้ก็ยาวแล้วนะครับ ยาวประมาณสามสิบเซนนะครับ พี่น้อง สามสิบเซน การปลูกนะครับบ่าวม็อบใช้วิธีการปลูกแบบ ปั้นตมนะครับ พี่น้องคือจังเฮาสีดำหน้านะครับ ปั้นเสร็จแล้วนะพี่น้องกระจายหญ้าหญ้านะครับ พี่น้อง ห้อยห้อยโรยๆนะครับให้ทั่วนะครับ แล้วก็หาไม้กดลงให้ติดพื้นนะพี่น้องอย่าให้มันลอยอยู่ ผิวน้ำนะครับ กะกดก็ได้นะพี่น้องถ้ามันแปลงใหญ่ก็เอารถไถ รถไถหน้าเดินตามนะครับ พี่น้อง ใส่ล้อตีนเหล็กนะครับ แล้วก็ บ่ต้องใส่หางใส่หยังนะพี่น้องย่างเหยียบไปเลยนะครับ มันสิเร็วแล้วก็สะดวกง่ายกว่ากันนะครับ พี่น้อง แล้วก็แช่น้ำไว้หกเจ็ดคืนนะครับ พี่น้องบ่ต้องย่านเน่านะครับ เพราะว่า แช่ไว้ สี่คืนแรกนี่หากสิเริ่มแตกออกนะครับ พอพ้นหกเจ็ดคืนก็ปล่อยแห้งไปเลยนะพี่น้อง มันก็สิค่อยๆแตกขึ้นนะครับ พอหลังจากแตกขึ้นแล้วนะพี่น้อง อย่าฟ้าวหดน้ำใส่นะครับ ก็ให้รอก่อนนะครับรอให้มันแตกขึ้นมานะครับ จากสองสามมือนะพี่น้อง แล้วก็หว่านปุ๋ย แล้วก็เอาน้ำเข้านะครับบ่ต้องขังนะครับ พี่น้องเอาน้ำราดไปเลยแล้วก็ปล่อยน้ำออกนะครับ มันบ่มักหึมน้ำนะครับ ขั้นน้ำเขาเราขังไว้นะพี่น้อง มันสิหึมน้ำนะครับ แล้วก็สิใหญ่ซ่านะครับ นี่นะพี่น้องเดี๋ยวผ้ายางเบิ้งนะครับ อู้หนานะพี่น้อง ต่อสองนี่หนานะครับ ก็ตัดไปเรื่อยนะพี่น้องต่อสองต่อสามเดี๋ยวก็หนาขึ้นเรื่อยนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็ ตัดวนนะครับพี่น้อง วนมา เดี๋ยวก็ดีวนมาฝั่งเก่านะครับนี่ ฝั่งนี้ก็ถือว่ายาวแล้วนะครับ มีหญ้าอื่นปนกับบ่เป็นหยังนะพี่น้องเฮา ตัดไว้ ให้ควายกินซื่อๆนะครับ กาข้อดีนะครับพี่น้อง ข้อดีของหญ้าแพงโกล่านะครับกา ตัดแล้วสามารถเอาให้กินได้เลยนะครับพี่น้องง่ายสะดวกนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับ บ่เมื่อยหลายเทื่อนะครับบ่ต้องเปลืองแห้งหลายเทื่อนะครับ นี่คือข้อดีนะพี่น้อง ข้อเสียนะพี่น้องขั้นบ่มีน้ำหดนะครับ หน้าแล้งหน้าฝนบ่ห่วงนะพี่น้องขั้นบ่มีน้ำหดหน้าแล้งนี่ถือว่า บ่บ่เกิดนะพี่น้องแห้งนะครับแต่ แต่เวลาถึงน้ำก็ฟื้นขึ้นมาเขียวขึ้นมาคือเก่านะครับ แล้วก็ปุ๋ยนะครับพี่น้องต้องมีปุ๋ยเสริมนะครับ ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยคอกก็ได้นะครับพี่น้อง หว่านเสริมจักหน่อยนะครับให้มันขึ้นนะครับ พอล่อมันขึ้นมันใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ก็คือข้อดีข้อเสียนะพี่น้องขั้นอยู่ใกล้น้ำ ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าในการปลูกนะครับ แล้วก็โปรตีนสูงนะพี่น้องให้กินได้ สำบายนะครับ ตัดไปแล้วก็หอบใส่ห้างเลยนะครับ นี่คือข้อดีนะครับพี่น้อง นี่ครับเริ่มโป่งขึ้นมาแล้วนะครับ กาอายุการตัดนะครับกา สี่สิบห้ามื้อนะพี่น้องฮอดสองเดือน นะครับ ขั้นตัดไปเฮ็ดท่อนพันธุ์นะครับพี่น้องก็สิประมาณสองเดือน คือช่วงที่เหมาะสมในการปลูกขยายพันธุ์นะครับ สิบ่แก่เกินไปนะพี่น้องสิบ่อ่อนเกินไปนะครับแล้วก็บ่ยาวเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับนะครับการเอาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ในการปลูกนะครับ ส่วนการตัดเอ ให้งัวให้ควายกินนะครับพี่น้องก็ สี่สิบห้ามื้อก็ได้นะครับพี่น้องหรือ คืบกว่าๆนะครับพี่น้อง ยี่สิบเส้นนะครับสามสิบเส้นก็ตัดให้กินได้เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละคนนะครับพี่น้องแห้งตัดแห้งแตกนะครับพี่น้องตัดดูก็แตกดูนะครับคันเฮาตัดไว้เฮาก็สิได้ปริมาณหน่อยนะครับเพราะว่ามันบ่ทันยาว แต่ก็พยายามอย่าให้เกินสองเดือนนะพี่น้องมันสิยาวเป็นเครือ ยาวนะพี่น้องหอบยากตัดยากนะครับพันกัน นี่ก็ ขอควรระวังนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ กะบ่าวม็อบปลูกอยู่ที่ บ้าน นาเล่านะครับตำบลหนองไห้นะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ กะ เลี้ยงควายอยู่พี่นะครับ พี่น้องแล้วก็ปลูกหญ้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ สวัสดีครับ